เอาอย่าง
เอาอย่าง
กูนับนะ สาม สอง หนึ่งไป
เรียบร้อยไอ้สัตว์
โอ้น้อยออกทำไมวะ
ทำเลิฟมันดีเลยด้วยว่ะเอ้ยเอ้ยศูนย์อ้าวพอดีเลยนี่ไง
ครับแล้วดีเลย นะกูปอนคำเลิฟ
ไอ้สักไอ้เต้
ใครไม่กดวะไอ้เหี้ย
<laughs> สกายเต้ไง
ไอเต้ไม่ได้ฟังปะวะ
ไม่ได้เข้ามาไง
กูปอนคำ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย
เลิฟแล้ว
มันตัวฟรีไปจัดไป
เออกูปอนคำเลิฟ
เออ
อ่าอ่ะไป
กูปอนคำเลิฟ
คุณ
ตั้งชื่อทีมมึงด้วยมึงชื่อทีมอะไรทีมกูชื่ออะไรดี
ย้ายยังไงวะ
ตั้งยังไงอะตั้งได้เหรอ
เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ชื่อห้องก่อนชื่อห้องชื่อบ๊อบปกไก่
อะไรนะ
เหี้ย
บ๊อบปกไก่
ชื่ออะไรนะขออีกรอบ
บ๊อบบวกไก่อ่านดิอ่านชื่อ
อ๋อ
ใช่
ห้องดู
ชื่อโคตรเหี้ยเลย
ชื่อทีมกูชื่อ Play of the Shame นี่มาแล้ว
ชื่อกูชื่อ
ไอ้ของของผมไอ้นี่
This
This is the way
<laughs> This is the way รู้ได้ไงวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยนี่มันแก๊งสตาร์วอร์นี่หว่าไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเรามีสามคนที่ดูด้วยนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแก๊งสตาร์วอร์
เสื้อ
<laughs>
<laughs> ไม่มีชื่อทำไมมีไม่มีชื่อทีมด้วยวะ
เอาไปเดี๋ยวไป ไอ้เหี้ย This is the way รู้ได้ไงวะไอ้สัตว์
เออต้มเล้งโถ
เออ
เปิดไมค์ได้ไหมหรือลูกนอน
<laughs> ฟังได้ฟังได้อย่างเดียว
ไหน
เอาแล้วฮาร์ดอาณากูไปไหนอะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเขาเลือกของเขาเอง
อ๋อ waiting for player เหรอ เดี๋ยวนะ ล็อบบี้ start game mode ไป มายัง
แต่ฮาร์ดอาณากูไม่มานะเว้ย
มาแล้ว มายัง เอ้า
แม็กเล่นตัวไหน เอ้ยผมเล่นนี่
เล่นอะไร
กูก็กด start game mode แล้วนะ ลองเลือกไปก่อน
เออ
คลิปนี้ต้องตัดไปหน่อยคลิปชื่อห้องกับการที่ตั้งชื่อทีมแต่กูไม่มีฮาร์ดอาณานะกูพูดแค่นี้แหละ
เออทำไมวะ กูใส่มาให้มึงแล้วนะ
เออฮาร์ด
ไม่เป็นไรกูต่อให้ก็ได้ปะ
ยันดอก
ฮาร์ดอนามึงไม่มาวะเพื่อน
อันนี้คือเราต้องไปตรงไหนเนี่ย
ไม่ใช่ก็ฆ่ากันนี่แหละฆ่ากันไม่ต้องยึดไม่ต้องยึด
สามสิบแต้ม สามสิบแต้ม
ไม่ใช่หาเขาไม่เจอไง
ไอ้นี่แหละเออ
ไม่เจออะไรวิ่งมาตรงกลางก็ต้องเจอกันแล้ว แบบมันมีอยู่แค่นี้
มาดิ เอาได้เสียงแล้วอุ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
ไอ้ปอนมึงหัวเหยินออกไปได้ไงนะ คิดได้ยังไง หัวเหยินไปใส่
เหลือใครอ่ะ
วิดีโอ
เหลือคุณครามครับ
เหลือใครเหลือใคร
อะไรอะไร
อ๋อมันเกิดเลยเหรอมัน
เกิดเลยดิเดธแมท
ไม่ใช่
ลูบิโด
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นแมตช์แมตช์ใช่ไหม
ลูบิโดโอ้โห
ใช่เกิดเลยไหม เกิดเลยดิ
พระอยู่ไหนวะพระพระอยู่ไหนเมื่อกี้
พระอยู่อยู่นี่
เออ เออ
วิทย์
กูจะไปบอกเขาทำไมวะคนละทีมกับกู
อยู่ข้างหลังเนี่ยอะ
<laughs> เคิร์ฟไงเคิร์ฟ
เออว่ะแม่งบอกพระอยู่นี่
กูก็ลืมนึกว่าจะขอฮิวจะขออะไร เอาเสลียดิ โอ้ fuck เปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนตัวได้ แต่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
อืมทำเลิฟ
เฮ้ยยิงยิงกูทำไม
เอาวิดีโอเอาวิดีโอ
เล่น damage
จะให้เล่น ดี พี เอส เลย
เออเล่น ดี พี เอส ดีกว่าวะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแล้วกันตาหน้าอ่อยอ่อยให้เขาก่อน
มันเปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอหรือเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนได้ตอนตายเปลี่ยนตอนตาย
เปลี่ยนไม่ได้ถ้าเดินเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนตอนตายมันต้องกดเร็วๆอ่ะกด H
ใครมันกล้าเล่นซาเลียวะเนี่ย
ท่านแน่
อุ้ย
อ้าวอย่า อย่าครับ
ไอปอนอยู่ไหนวะเอ้าไม่บอกเจ้
ไม่
ได้ยินเสียงตึชุมตึชุมอยู่ไหนกัน เออสตันน้องสตันน้อง
เฮ้ย
เออ
เด็กเหี้ย
ไข่วะเนี่ยแอชแอชฉือต้องเป็นประหยัดแน่นอน หายชิบหายแล้ว เด็ดริปเปอร์มาริปเปอร์มา
แต่พูดจริงนะเว้ยทีมพี่ไม่มีอนานะเว้ย
ใช่
โอ้ยโอ้ยใจอย่าใจอย่าทำพี่
ต่อให้ไงต่อให้
เอาให้นี่ขนาดไม่มีอนานะยังสิบสองสิบเลยนะฮะ
โอ้โห เด็กเหี้ย
เอาประหยัดล่วง
มีแต่คนตามกัน
โอ้โหเหี้ยมีแต่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้สตันเต็มทีมเลยเย็ดแม่
ไอ้แค่หัวแตกว่ะเพื่อนอุ้ย
เออฆ่ามันดิ
เหี้ย
ใช้ที่ไอ
อะไรแม็กซี่แม็กซี่
โอ้ย
พระพระ
พระไงก็นี่ไงพระ อมพระมาพูดทำไมกูตายวะ
โอ้ยพระจะตายแล้วเออ
ทำไมกูโดนพิษตาย
ฆ่ามัน
อีกหกนาทีเว้ย
ฆ่าคำรถไปหน่อยเออ
ไม่มา อือหือขึ้นกำแพงใส่หน้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยกำลังจะเก็บยาไอ้สัตว์
มาแล้วมาแล้วผู้ท้าชิงกูอยู่ไหนวะ
ครับ
ประหยัดนี่ยังไง
ไอริสเลยเหรอ
ไปเรื่อยเลย ไม่ได้ใช้ที
เฮ้ย
ฆ่าฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย ขอหัวเออ
ขนาดใครยิงสกายเต้กูวะ
แน่
เอื้อ
อุ๊ย
อย่านะปอนบอกเลยว่าอย่านะปอน
โหดจัดจัด
ทำไมเดี๋ยวนี้กูเล่นจังเลยอ่ะ
เอาเปลี่ยนตัวไม่ทัน
เหมย
Shit.
เออเออเออไง
อุ้ยโอ้โห ผู้ชายกลัวอากาศนี่หว่า
ไอ้เหี้ยมันคิดจีมาไล่
ใครเกนจิวะ เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะเอเชีย
เอเตียตายแล้วพี่เอเตียตายแล้ว
ขอบคุณครับโอ้ย
เฮอร์ลิอัปปะหิ
เฮ้ยใครตั้งป้อมวะ
ช้าไปช้าไปช้าไป
นี่เล่นสามคนจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่
บ้านหน้า
วิชิบหายกูตายเพราะได้ได้จ้า
โอ้โห ไอ้เหี้ยเกจิโอ้โห
ใจยา ใจยา
สะท้อนใส่หน้า
Two kills, two kills,
เล่นสามคนจริงๆเหรอเนี่ย
two kills, two kills.
โอ้ย
ปอด
ありがとうございました。
ยอมละ
โอ้โห
กูไปใส่อาณาก่อน
ยาก This is the way
This is the way
<laughs> เพราะว่า
This
This is the way.
พี่
is a way.
เล่นเกมฆ่ากันไม่เป็นหรอกพี่ไม่ได้ดูแมนโดลเรียนอ่ะ